สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายพยมชินวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และคณะผู้บริหารบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขัน การนำเสนอผลงานด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำหรับครูไทยใต้แนวคิด ครูไทยสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ภายในชั้นเรียน ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และในโอกาสนี้ครูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงาน ผลงานด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนที่ได้รับการคัดเลือก
Oh, 9 Sada Basuri.
คุณผู้ชมครับมาดูคุณครูสุดเจ๋งนะครับเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับเขาไอเดียเจ๋งแล้วเขาก็มีแนวคิดในการจัดทำสื่อ
ค่ะ
ทางด้านของเว็บไซต์เพื่อการเรียนการสอนและก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเรียนและก็ต่อทั้งชุมชนด้วยปรากฏว่าแนวคิดและไอเดียของอาจารย์ท่านนี้นะครับไปโชว์ความคิดในเวทีระดับโลกและก็ได้รับการยกย่องแล้วก็คัดเลือกได้รับรางวัลมาด้วยคุณ
อืม
นะครับนี่คืออาจารย์คนเก่งนะครับประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกคืออาจารย์ Phumiphat Wanaphiphatphong นะครับบอกว่าได้รับการคัดเลือกจากบริษัท Microsoft Thailand เป็นตัวแทนประเทศไทยในการเสนอผลงานระดับออนไลน์ Microsoft Educator Network ร่วมกับคุณครูทั่วโลกภายในการประชุมและก็นำเสนอผลงานวิชาการครูระดับโลกในงาน Global Educator Exchange นะครับที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม
ได้รับรางวัลนะครับเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพนะครับที่อาคารชัยพนาสวนจิตรลดาด้วยนะครับส่งให้แนวคิดมาว่า ต้องสานต่อลงสู่เด็กแล้วก็แพร่ไปยังครูด้วยนะครับหยุดนิ่งเพราะว่า ICT ไปไวมากอย่างเงี้ยครับ
นะครับอาจารย์บอกว่าเนี่ยแหละครับเทคโนโลยีไปไวก็ต้องตามให้ทันนะครับซึ่งรางวัลต่างๆที่อาจารย์ภาคภูมิใจนะครับเป็นรางวัลที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อาจารย์ได้โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่อาจารย์เนี่ยได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่จะไปเสนอ ผลงานวิชาการระดับโลกก็คือการทำสื่อกระบวนการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนลงมือทำจริงลงสู่ชุมชนจริงนำเสนอผลงานผ่านเว็บไซต์โดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาบูรณาการนะครับพร้อมย้ำว่าตั้งใจจะนำผลงานไปนำเสนออย่างดีที่สุดพร้อมทั้งนำประสบการณ์ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษาเพื่อพัฒนาสู่ชุมชนให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อไป
อืม ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ไปเป็นประธานในการมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดินประจำปี 2565 ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดินประจำปี 2565 ว่าวันนี้เป็นการมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณของผู้ทำความดีในโครงการที่เรียกว่าค่าแห่งแผ่นดินโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐประชาชนผู้ประกอบการและภาคธุรกิจ อย่างที่บอกว่าแผ่นดินผืนนี้เป็นของคนไทยทุกคนถึงเวลาเราต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินคือทำให้คนบนแผ่นดินนั้นมีความเจริญเติบโตมีความพอเพียงนายกได้มอบรางวัลประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดินประจำปีนี้ให้แบ่งเป็นผลงานที่มีความโดดเด่นและมีคุณค่าแก่การยกย่องได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ 46 รายประกอบด้วยด้านการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านการส่งเสริมและพัฒนาสาธารณสุขด้านการส่งเสริมด้านการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา
คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของบุคคล หน่วยงานและโครงการ ที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชน สังคม และประเทศชาติ จึงเห็นสมควรประกาศเกียรติคุณเป็น ค่าของแผ่นดิน เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติ และเป็นขวัญกำลังใจ รวมทั้งเป็นต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์ความดี อันพึงเป็นคุณลักษณะที่ดีแก่สังคมไทยสืบไป การส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา ปรากฏการณ์นวัตกรรม การศึกษา นำวิชา ลงเว็บไซต์ ขยายความรู้ Phumiphat Wanaphiphatphong ไอดอลครู ตำนานสู่ครูผู้ให้ ยุคไอที